ฉันหาอะไรไม่เจอเลย เฮ้ย นั่นคืออะไรวะ เฮ้ย นั่นคืออะไรวะ ลืมเปิด เฮ้ย ลืมเปิดเข้าไปดิ คืออะไรวะ โอ้ โอ้โห เข้าดีกว่า โอ้ โอ้ นะ โอ้โห บ้านจุกขนาดนี้จะอยู่ไหม ลองมาหา ลองลงข้างล่างดูสิ บ้านจุกก่อนนะเนี่ย <gasps> ไปก่อน ไปก่อน พระเจ้า พระเจ้า โอ้ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ใส่ก่อน ใส่ก่อน เดี๋ยวมีคนมาดู โอ้ย เอาละ อ๋อ นี่ไงดาบ หาดาบอยู่ตั้งนาน โอ้ย ว้าว ของนี้นะ เจ๊ เอา ไม่รู้วะ เจ๊ มีเพชรด้วย โอ้โห เอาไปสิ โอ้โห รวยแล้ว รวยแล้ว โอเค รวยแล้วเหรอ โอเค เอ้ย แอปเปิ้ลเหรอ ไม่เอา โอ้โห โอ้โห เอาแล้วเราอย่างนั้นเนี่ย โอ้ มีปุ่มอยู่ ให้พกติดตัวอยู่ตลอด โอ้ ดีเลย ถ้าเข้าบ้านมาไหนตายเลย เอา เลข อ๋อ หรือว่าอย่างนี้นะ ที่ฉันเห็นอะ เฮ้ย นี่หมวกนี่ ทำอะไรได้บ้างนะ ใส่ได้เปล่า เฮ้ย เป็นหมวกซอมบี้ได้เลย เฮ้ย ไปกินซอมบี้ดีกว่า ไม่กลางคืนสักที โอ้ ถึงว่าล่ะ ว้าว ถึงว่าล่ะ บ้านอยู่ โอ้โห ครีปเปอร์ เชี่ย อุ้ย ดีนะ พังติดตรงนี้ แต่ทีนี้เราก็ดีนะที่พังไปตรงนั้น เดี๋ยวเราหาดินมาก่อน ดิน ดิน ดินมาสองอัน เอาดินมาสองอันนะจ๊ะ น่าจะพอสิ พอไหม ไม่พอ เอาเหล็ก เอา หรือว่าเราจะเอาเหล็กดีวะ ไม่ให้ใครเข้าไป เราจะเข้าทางมัน โอเค ฝีมือหนูน่ะ ตีก็ยังสบาย เราว่าเราต้องไปคราฟไม้ดีกว่า สองอันพอ อ้าว ทำไมมันขุดไม้ช้าจุง โอเค โอเค ได้แล้ว โอเค โอเค ปิดให้แล้ว ห้ามมีใครเข้ามา โอ้โหย จะเข้าข้างในเขาก็ไม่ทันเห็นเมื่อกี้เราไม่เห็นนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเอาของ อุ้ย ทำไมมันติดอะ อุ้ย มันเห็นได้ซอมบี้เปล่า เฮ้ย เมื่อกี้มีคนรอดแล้วด้วยอะ เฮ้ย นี่บ้านของใครวะ ต้องเก็บเงินปลายทางไป พรุ่งนี้เขาน่าจะกลับมาแหละ เอาอันนี้ไปด้วย ถ้าเจอหมู่บ้านก็ยิ่งดี งั้นเอาของไปหมดเลย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แอปเปิลด้วย โอเค ไป เราไปลุยอาหารก่อน โอ้โห เกินไป ดีนะ พอเราเข้าเกมมาปุ๊บเจอปั๊บเลยอะ เอา เอา โอ้โห ติดไอเนี้ย โอเค ไปกดที่ โอ้ย ตกหลุมรักแฮ่ ตกหลุมรักสาวบาลีนา ที่เขาเป็นหนี้กับฉัน โอ้ย ตกหลุม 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 ตกหลุมรักสาวบาลีนา ที่เขาเอาดอกไม้เพื่อเราจะต้องเอาดอกไม้ให้เพื่อน อาชีมาแล้วใช่ไหม อาชี นี่นะ ขอบใจนะ เอาบ้านไหน เอา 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 ชิปแล้ว เอา ผมรักสาวบาลีนาเนี่ย ชิปแล้ว บ้านหาย ชิป ชิป สุดๆ ชิป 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 โอ้ย พระเจ้า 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 มา ไอ้เต่าน่ารัก โอ้โห มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย มีคนเคยเยี่ยวลงไป เอ้า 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 ไอ้แมงมุม อย่ามานะ อย่ามา หนูกลัว หนูกลัว ขอโทษนะครับพี่แมงมุม หนูขอโทษนะครับ หนูพี่นะ พี่แมงมุม เจ้าแมง พี่แมงมุมกำลังมาแล้ว เออ มันไม่ดับนี่หว่า เอาน้องหมู พี่แมงมุมอยู่ไหนจ๊ะ ไอ้แมงมุม มึงอาบน้ำอสุจิกูเหรอ เอ้า ที่ไม่กี่คนน่ะ เอ้า ไง ใจมันอยู่ไหนวะ อันนี้ยังไม่เก็บนะ เอ๊ะ มันเอาไปทำอะไรได้ เฮ้ย เอ๊ะ มันเอาไปทำขนแกะได้ นักสาว เออ เราซื้อไปดีกว่า รวย ใช้ที่ไหนก็ไม่หมด พี่เนี่ยไปซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย เออ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวโยนตังค์สักหน่อย เดี๋ยวกลับแล้วนะ ต้องมาโยนตังค์ให้พี่ๆ เขาหน่อย ก่อนฮะ คนจิ คนจิ สี่คน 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 ไอ้มาสี่คน เออ หมู จัดไปประหลัดบอ โอเค เจตังค์เว้ย รวยเว้ย โอ้ย รวยอีกครั้ง โอ้ย อีกครั้ง ครั้ง ทำ เอ้ย เอ็ม ท่องไป จุกรู อันนี้ด้วย รวย โอ้ รวย โอ้ย รวยก็คนมันรวยนะ จะทำยังไงดี เอ้ย ไปกระโดดตึกดีกว่า รวยจริงๆ เรา มีด่านด้วย เอ้า ทำไมมันเข้าไปไม่ได้วะ ที่จะทำด่านนี่ทุกคน ด่าน มา เรามาเล่นกระโดดด่านกัน อันนี้หนูยังไม่ทำนะ วันนี้ก็จะมาเล่นคำถาม พี่ๆ ช่วยกันเม้นหน่อย ผมก็จะได้กระโดดไปด้วย มีคำถามไปด้วยอะ เอาไปกระโดดใหม่แป๊บนึง ทุกคนเราไปกระโดดด่านกัน กระโดดนะ อุ๊ย ดีจัง อันเนี้ยมีด่านด้วย สนุกด้วย ด่านต้นไม้หนู อันนี้ด่านต้นไม้หนูไม่ได้ทำนะ ครับ โอเค ไป มาคำถามต่อมา พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อ kc ค่ะ คำถามมั่วๆ นะ คำถามที่ว่าเฉียบแหลมเปียบเป็นคนนะฮะ เป็นใกล้จะกลางคืนด้วยนะ ตกงานมา 30 ปีแล้ว ยังจนอยู่เลย จุกรู เฮ้ย เราไปดูบนดาดฟ้าดีกว่า โอ้ สบายจัง จุงจุง ไอ้น้องตัวโก โอ้ย หิวจริงๆ กินแอปเปิ้ลดีกว่า จบ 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 สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ บ๊ายบาย จุกรู